นั่งอยู่นิ่งๆคนเดียวอ่ะนั่นแหละ
ใช่วะ
ครับนี่ก็เป็นหน้าตากับข้าวมื้อนี้นะฮะ
ชื่อสปินเนอร์
คนพูดมาเลยไม่ได้หรอ พูดมาเลยไม่ได้
นะฮะ
พูดได้ภาษาอังกฤษ
อาจารย์ครับมื้อนี้ กับมื้อที่แล้วมื้อไหนอร่อยกว่ากันครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ว่าอร่อยคนละแบบนะ
นะฮะ
เนื้อบาร์บีคิวนี่แบบว่าเครื่องเทศเข้าเนื้อเชียวคุณ
อันนี้ใช่ไหมครับ
นี่เนื้อบาร์บีคิวนะ
อ๋อฮะฮะ
มันเข้าเนื้อมากเลยแต่ตอนนี้เข้าบาดตาก่อนนะ
ครับผม อันนี้ที่เห็นนี่ก็เป็นมันบดนะฮะจะเป็นมันบดผสมไก่นะครับแล้วก็มีเครื่องเทศ พริกไทยอันนี้ก็จะเป็นไข่ดาวนะครับ
ที่อาจจะไม่ใช่มันบดนะ
เป็นน้ำราดคล้ายๆซอสพริกอะไรเนี่ยแหละครับ
อาจารย์ว่าอาจจะเป็น คนนู้นบดอะไม่ใช่มันบด
อันนี้ก็จะเป็นไก่นะฮะเหมือนบ้านเราก็จะเป็นปลาทอดราดน้ำพริก อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละครับนะฮะ ก็มื้อนี้ท่าทางจะอร่อยเลยทีเดียว นะฮะ ครับผมแหม enjoy eating กันอย่างแรงนะครับ
รีบแดกเถอะเร็วๆเดี๋ยวมัสสุรีกินก่อน
ไปกี่โมงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม ก็ผมขอทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปถึงมัสสุริแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกที ครับผม